องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขนาดใหญ่ มีบุคลากรที่ปฏิบัติงานเป็นจำนวนมาก ผู้บริหารได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริมและขับเคลื่อนองค์กรสู่สังคมคุณธรรม องค์กรคุณธรรมต้นแบบองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันที่จะขับเคลื่อนให้เป็นองค์กรคุณธรรม โดยยึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง วิถีวัฒนธรรมไทย และคุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ซึ่งมีกระบวนการในการขับเคลื่อนดังนี้ 1. มีการจัดทำประกาศเจตนารมณ์คุณธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยมีแนวทางปฏิบัติร่วมกัน สร้างค่านิยมการทำงานที่สุจริต มีจิตอาสาในงานบริการประชาชน สำนึกรู้คุณและแสดงออกถึงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ แผ่นดินเกิด สถาบัน องค์กร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. มีการกำหนดโครงการหรือกิจกรรมเพื่อขับเคลื่อนภารกิจตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ภายใต้คุณธรรม 5 ประการ พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู จากปัญหาที่อยากแก้และความดีที่อยากทำ 3. กำหนดแผนดำเนินงานขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างมีส่วนร่วมของบุคลากร เพื่อพัฒนาองค์กรให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมาย ตามแผนที่กำหนดไว้ดังนี้ ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โครงการจิตอาสาเพื่อพัฒนาลำน้ำเพื่อชีวิต บนวิถีแห่งความพอเพียง เพื่อประโยชน์สุขของประชาชนชาวแพร่ โครงการพัฒนาความสะอาดขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข พัฒนาวัดด้วยแนวทาง 5 ส ที่ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับเครื่องแต่งกายของบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นโยบาย No Gift Policy จากการปฏิบัติหน้าที่ โครงการส่งเสริมจิตสำนึกข้าราชการท้องถิ่นโปร่งใส ขจัดภัยคอร์รัปชัน โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้แก่บุคลากร 4. ประเมินผลการดำเนินโครงการหรือกิจกรรม พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง รายงานผลการดำเนินงาน ทั้งนี้ได้มีการปรับปรุง พัฒนา ทบทวน ติดตามการดำเนินงานทุกระยะเพื่อให้เกิดความยั่งยืน 5. องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้รวบรวมองค์ความรู้ผลสำเร็จในการดำเนินงานตามแผนที่กำหนด โดยจัดทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ เช่น ข่าวประชาสัมพันธ์ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำวัน หรือวันเพจ จดหมายข่าวประชาสัมพันธ์ คลิปวิดีโอสั้น โดยเผยแพร่บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและเว็บไซต์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และ 6 ได้มีประกาศยกย่องเชิดชูบุคลากรของหน่วยงานที่มีคุณธรรม ที่กระทำความดี เป็นที่ยอมรับและเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนร่วมงานในองค์กร ได้แก่ โครงการคัดเลือกบุคลากรองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ดีเด่น เป็นประจำทุกปี องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่มีความมุ่งมั่น และมีเจตนารมณ์ในการส่งเสริมและพัฒนาคุณธรรมในองค์กร ยึดมั่นและปฏิบัติตามหลักธรรมทางศาสนา น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และวิถีวัฒนธรรมที่ดีมาเป็นหลักในการปฏิบัติงานและดำรงชีวิต ตลอดจนส่งเสริมคุณธรรมให้กับประชาชน ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ อย่างยั่งยืน